หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะชีวิตวันนี้ของคุณเป็นอย่างไร การเงินของเรานั้นในช่วงนี้ทำอย่างไรให้มันดีขึ้น และผ่านช่วงเวลาต่างๆไปได้ คลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ ต้องบอกว่าการเงินในช่วงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่การเงินมีความคล่องตัวเป็นอย่างยิ่งค่ะ มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะใช้เงินไปบ้าง อาจจะหาได้มาแล้วเนี่ยจะต้อง ช่วยในการดูแลคนที่เรารัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นพ่อของเราผู้มีพระคุณของเรา เราจะค่อนข้างใช้เงินกับเรื่องนี้ค่อนข้างมาก ฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นเรื่องของความดูแลแล้วแล้วก็จงทำสิ่งนี้ไปเลยค่ะ ดูแลท่านให้เต็มที่ ในช่วงนี้เรื่องของการเงินเราค่อนข้างคิด แล้วก็มีการวางแผน อย่างละเอียดมากๆ เพราะว่าในช่วงนี้เราจะต้องใช้เงินกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพ มีความใกล้ชิดสนิทสนมนะคะ ฉะนั้นในเรื่องต่างๆ รวมไปถึง งานต่างๆที่เราทำเนี่ย บางครั้งบางทีเราอาจจะต้องใช้เงินบ้างในช่วงนี้ ต้องบอกเลยนะคะว่าการเงินของคุณในช่วงนี้มีเข้ามาเป็นก้อน แต่เวลาที่เราใช้อาจจะต้องคิดเยอะสักนิดหน่อย มีการวางแผนสักนิดนึง เพราะเงินที่เข้ามาก็ต้องมีเหตุให้ออกไป แต่คุณสามารถควบคุมได้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่และกังวลกับเรื่องการเงินแล้วเราก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ ทุกอย่างมีทางออกค่ะ ที่สำคัญความกตัญญูกตเวที และที่สำคัญในเรื่องของการ manage จัดการการเงินของคุณ คุณสามารถดูแลได้ ถ้าหากว่าคุณรู้ว่าเงินของคุณไปไหน และคุณจะต้องทำอะไรกับเงินก้อนนี้ รับรองค่ะว่าการเงินของคุณต่อจากนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนนั้นมีความคล่องตัวค่ะ